เมนูที่เราสั่งก็คือ เป็ดพะโล้ MK ชุดผักราคาประหยัด แล้วก็มีหยก อู้นี่เมนูกำลังเข้ามานะครับ
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้บ้าน Family Tips มากันที่ MK นะครับ ช่วงก๊วนชวนชิม วันนี้เรามากันที่ร้าน MK สุกี้นะครับ ไป ไปเข้าไปครับ นั่งไงครับ อืม ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
น้ำอะไรเนี่ย
บิ๊กซี เรามาทำอะไรครับ
จะเปิดน้ำยาง
อืม เรามาทำอะไรครับ
มากิน MK
MK อืมมันมีหยกตองก้อน เมนูที่เราสั่งก็คือ เป็ดพะโล้ MK ชุดผักราคาประหยัด แล้วก็มีหยกนะครับ นี่มีชุดเด็กสองคน อืม เป็ดครับ อันนี้อะไรครับ อะไรนะ อืม ชุดผักราคาประหยัด นี่เมนูที่เราสั่งเหรอครับ ของ MK อ่า อู้นี่เมนูกำลังเข้ามานะครับ อืม
โอเคครับโอเคครับ เฮ้ยเสียงแกมันไปแล้วนะเนี่ย โอ้ตายแล้วฉันผวาสามีหัวเราะใหญ่เลยเนี่ยนี่ไงเขาถึงอยากให้ตัวไปไงเพราะมันอย่างนี้ไง โอ้ตายแล้วเขากำลังจะไปหา หมอฟันร้อง
นี่คือนี่บรรยากาศ MK นะครับ
เป็นหุ่นยนต์ด้วยนะคะ ก็เหมือนที่เราไป
ขอบคุณครับ เรามาฟังประวัติตัวย่อของ MK นะครับ MK เติบโตจากธุรกิจเล็กๆ เป็นร้านอาหารไทยย่านสยามสแควร์ ดำเนินกิจการโดยป้าทองคำ เมฆโตซื้อกิจการมาจาก คุณมาคองคียี ซึ่งย้ายครอบครัวไปอยู่บอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า กิจการคุณป้าทำกิจการด้วยใจรักบริการจนถึงที่มาอุดหนุนติดใจ กลับมารับประทานอีก และกลายเป็นลูกค้าประจำในที่สุด และเป็นความความใจดีของคุณป้านั่นเอง อาหารขึ้นชื่อในสมัยนั้น อย่างข้าวมันไก่ เนื้อตุ๋น ผัดไทย ผัดขี้เมา เนื้อย่างเกาหลีแบบเตาถ่าน ยำแซ่บอีกทั้งมีเค้กแสนอร่อยขายในตอนปีใหม่ด้วยนะครับ กิจการ เริ่มก้าวหน้ามาเป็นลำดับ จวบจนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ห้างสรรพสินค้าเริ่มผุดขึ้นหลายแห่ง ป้าได้รับการชักชวนให้ไปเปิดร้านในเซ็นทรัลลาดพร้าวของคุณสำริดจิรธิวัฒน์ จิราธิวัฒน์ และให้ชื่อร้านใหม่ว่าร้านกรีน MK ซึ่งยังคง เป็นร้านอาหารไทย อยู่เช่นเดิม มีลูกค้ากลุ่มครอบครัวและออฟฟิศเข้ามาอุดหนุนกันอย่างคับคั่ง และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คุณสำริดก็ได้ชักชวนให้เปิดร้านสุกี้ MK สาขาแรกในห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว มีสุกี้เป็นเมนูเด็ดที่เรียก ลูกค้ามาเข้าร้านอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดก็ขยายสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในปัจจุบัน MK มีสาขาทั้งหมดกว่า สี่ร้อย สาขา และมีสาขาในต่างประเทศเช่นญี่ปุ่น เวียดนาม สิงคโปร์ และอินโดนีเซียนะครับผม นี่คือประวัติโดยย่อของ MK นะครับ วันนี้ การทานของบ้าน Family Trip ก็หมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับ นี่คุณแม่จะทานแล้วแล้วเช็คบิลเรียบร้อย ราคาก็ย่อมเยาสำหรับคนในครอบครัวนะครับ อย่าลืมมาทานกันนะครับผม ตอนนี้ เราก็จะปิดคลิปกันแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วย และกดทั้งหมดด้วยนะคะ บ๊ายบายขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้ด้วย บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ